ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Empire Auto Dive ครับวันนี้เรามีโอกาสสุดพิเศษที่จะพาไปรีวิวแบบจัดเต็มกับ Big Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก โมเดลจำลองสุดล้ำที่นำโลโก้ Big มาผสมกับดีไซน์มอเตอร์โฮมระดับหรู เพื่อให้คุณผู้ชมได้สัมผัสไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี หรือซีดานอีกต่อไปแต่คือยานยนต์ที่รวมการเดินทาง บวกความหรูหราบวกพลังในแบบครบถ้วนวันนี้เราจะไล่กันตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะราคา โดยไม่มีหัวข้อแอร์ยกใหญ่ชื่อย่อย ตามที่ขอ เพื่อให้บทสัมภาษณ์นี้ลื่นไหลเหมือนชมคลิปรีวิวจริงครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลย เมื่อเปิดประตูมาที่ Big Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกทันทีถึง การปรับภาพลักษณ์ของ Big จากแบรนด์รถหรูระดับแมสสู่ยานยนต์สำหรับเดินทางจริงจัง โครงสร้างเลือกใช้ตัวถังขนาดใหญ่แบบมอเตอร์โฮม มอเตอร์โฮม มีเส้นสายที่ลื่นไหลและชัดเจนด้านหน้ามีกรอบไฟหน้า แอล อี ดี แบบพิเศษพร้อมแพทเทิร์นส่องสว่างที่โดดเด่น ด้านข้างเห็นได้ชัดว่าเป็นโมเดลที่มีล้อหลังแบบคู่ Dual เอ เอ็กซ์ แอล หรือแม้แต่ Triple เอ เอ็กซ์ แอล ในบางรุ่นจำลองทำให้ภาพลักษณ์ดูมั่นคงแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการเดินทางไกลแม้จะยังไม่มีข้อมูลจากบิ๊กจริงถึงตัวโมเดลนี้แต่งานออกแบบชี้ให้เห็นว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าแบรนด์นี้พร้อมก้าวเข้าสู่ตลาดหรูที่ทันสมัยและใหญ่ขึ้น วัสดุภายนอกดูเลือกสรรมาอย่างดีตัวถังใช้โทนสีเมทัลลิกเข้มมีการเล่นกับเส้นโครเมียมรอบห้องโดยสารและชิ้นงานตกแต่งสีดำเงาให้คอนทราสต์สะดุดตา อีกทั้งกระจกบานใหญ่ทั้งด้านข้างและด้านหลัง เพิ่มความโปร่งและทำให้ภาพรวมดูโฉบเฉี่ยว ไม่ใช่แค่ รถโฮม แบบเดิมๆที่ดูหนักและดิบแต่เป็นแนวคิดที่ผสมทั้งความหรู และความไฮเทค ในเรื่องขององค์การเข้าออกนั้นโมเดลนี้มีประตูแบบสไลด์อัตโนมัติด้านข้างสำหรับผู้โดยสาร พร้อมบันไดไฟเลดเวลาขึ้นลงซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานมอเตอร์โฮมทั่วไปให้ใกล้เคียงกับรถซูเปอร์ลักชัวรี่โดยรวมแล้วภายนอกของ Big Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก สร้างความประทับใจแรกเห็นได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณอยากโชว์สไตล์เหนือชั้นและเดินทางแบบไม่ธรรมดาคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่สะดุดตา มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง แม้ว่าโมเดลนี้จะเป็นโมเดลจำลองแบบคอนเซปต์ แต่เราสามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่าบิ๊กมุ่งมั่นที่จะให้มันมีความสามารถในระดับที่มากกว่ามอเตอร์โฮมทั่วไป โดยอาจติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ ทวินเทอร์โบ หรือระบบไฮบริด ไฟฟ้าร่วมเพื่อให้การขับขี่บนทางหลวงหรือทางยาวไม่ได้รู้สึกอึดอัด ตัวอย่างเช่นในโมเดล Big อื่นๆ อย่าง Big M Craft สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบกำลัง สามร้อยยี่สิบแปด แรงม้าและแรงบิดซึ่งให้แนวทางว่าแบรนด์นี้สามารถทำได้ ถ้าโมเดลมอเตอร์โฮมถูกพัฒนาขึ้นจริง ก็มีโอกาสได้ประสิทธิภาพในระดับสูง การควบคุมของ บิวอิก Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก น่าจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลแบบรถหรู ผ่านระบบช่วงล่างที่ปรับได้และมีโหมดการขับขี่หลากหลายเช่นโหมด เดินทางไกล Cruise โหมด เมือง City และอาจมีโหมด สปอร์ต ให้ผู้ขับสัมผัสความ smooth และตอบสนองเร็ว ในขณะที่ยังคงความสงบของช่วงล่างเหมือนรถหรูทั่วไป เพราะ บิวอิกมีชื่อเสียงด้าน Quiet Tuning ที่ลดเสียงรบกวนภายนอก และทำให้การเดินทางรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนั้นอาจมีระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนทุกล้อ เพื่อความมั่นใจแม้ว่าโมเดลนี้จะเน้นทางเรียบมากกว่าทางวิบาก เชื้อเพลิงหรือแบตเตอรี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะแนวโน้มของมอเตอร์โฮมหรูในอนาคตมีแนวโน้มจะใช้ไฮบริดหรือ อี วี รวมถึงแบตเตอรี่ ultra large เพื่อการเดินทางที่ยาวนานโดยไม่ต้องแวะบ่อย แม้ไม่มีข้อมูลตรงของโมเดลนี้แต่ถ้าเป็น บิวอิกก็มีแนวโน้มที่จะติดตั้งระบบไฟฟ้าร่วมการใช้งานจริง ในภาพรวมสมรรถนะของรุ่นนี้จึงให้ความคาดหวังว่า ไม่ใช่แค่บ้านเคลื่อนที่ แต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ขับได้อย่างรถหรู มาลงลึกที่ห้องโดยสารและวัสดุภายใน เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับบรรยากาศแบบห้องโดยสารระดับเรือยอชต์ผสมรถ เอส ยู วี หรูมีเบาะหนังพรีเมียมแบบเจาะรู Perforated Leather พร้อมการเดินตะเข็บแบบ quilted และแต่งขอบด้วยวัสดุอลูมิเนียมหรือไม้แท้ ซึ่งให้สัมผัสที่หรูหราอย่างแท้จริง หน้าปัดและจอแสดงผลอาจจะเป็นจอผสมแบบโค้งหนึ่งเดียว Single Curve Display ยาวตั้งแต่ด้านคนขับผ่านมาตรงกลางห้องโดยสาร เพื่อให้ความรู้สึกทันสมัยและขณะเดียวกันเป็นการแสดงออกว่าโมเดลนี้ไม่ได้ถูกตัดงบด้านเทคโนโลยี พื้นที่ภายในกว้างขวางเนื่องจากตัวถังแบบมอเตอร์โฮมทำให้คุณสามารถเดินเข้าออกได้อย่างสบาย มีโซฟาแบบเลื่อน ปรับเอนได้เบาะผู้โดยสารแถวรองสามารถปรับให้เป็นเตียงได้ และมีพื้นที่ส่วนพักผ่อนหลังคาแบบพาโนรามิก เช่นโคมไฟ Ambient Lighting และหลังคากระจกที่ให้แสงธรรมชาติไหลเข้ามาได้ด้วย ซึ่งเน้นการเดินทางแบบอยู่ได้จริง ไม่ใช่แค่ขับไปถึงจุดหมายแล้วออกจากรถ วัสดุอื่นๆภายนอกเบาะเช่นมือจับประตูแบบโครเมียม พรมพื้นหนัง ระบบเสียงระดับโรงภาพยนตร์ และระบบควบคุมอุณหภูมิแบบหลายโซน multi-zone ก็อยู่ในระดับเดียวกับรถหรูชั้นนำ ซึ่งถ้าคุณมองหาประสบการณ์รถบวกบ้านเคลื่อนที่ในคันเดียว รุ่นนี้จัดให้ครบ และในส่วนของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อก็มีความสมบูรณ์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูง พอร์ต ยู เอส บี ยู เอส บี ซี หลายช่อง Wi-Fi ภายในรถและระบบควบคุมด้วยเสียงและสัมผัส เพื่อให้ทุกการเดินทางมีความสะดวกและหรูหรา ในแง่ของอรรถประโยชน์ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเคลื่อนที่แต่ บิวอิก Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ก็ต้องสามารถขับได้ง่าย ไม่ใช่รถบ้านที่ขับยากช่องเก็บของมีทั้งใต้พื้นและเหนือศีรษะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระหลังเบาะแบบกว้าง และมีประตูข้าง หลังที่เปิดได้สะดวกสำหรับเข้าถึงพื้นที่พักผ่อนได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายเรื่องราคานั้น เนื่องจาก บิก ยังไม่ได้ประกาศรุ่นมอเตอร์โฮมอย่างเป็นทางการ ดังนั้นราคาเฉพาะสำหรับ บิวอิก Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการคาดการณ์ในเบื้องต้น โดยอ้างอิงจากราคาหลักของ บิก โมเดลหรูอื่นๆ อย่าง Enclave ที่เริ่มต้นในช่วงประมาณ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์อเมริกาสำหรับรุ่น Preferred และสูงขึ้นไปถึงประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์อเมริกาสำหรับรุ่น Aveni ซึ่งอยู่ในหมวด เอส ยู วี สาม แถวแต่เนื่องจากนี่คือมอเตอร์โฮมระดับหรูที่มีขนาดใหญ่กว่ารถ เอส ยู วี ทั่วไปและมีฟีเจอร์พิเศษมาก จึงเป็นไปได้ว่าราคาในตลาดอเมริกาจะอยู่ในช่วง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรืออาจสูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและตัวเลือกพิเศษ รวมถึงการนำเข้าหรือดัดแปลงให้เหมาะกับตลาดต่างประเทศ สำหรับที่ประเทศไทยหรือตลาดภูมิภาคเอเชีย ราคาจะสูงกว่านี้มากเนื่องจากภาษีนำเข้าค่าจัดส่งและค่าดัดแปลงให้เหมาะกับท้องถิ่น ถ้าสรุปโดยรวม โมเดลนี้เป็นการผสมผสานระหว่างรถหรูกับบ้านเคลื่อนที่ได้ในยุคที่ผู้บริโภคต้องการ อิสระในการเดินทาง พร้อมความหรูหราในระดับที่ไม่ลดทอน ไม่ใช่แค่เครื่องช่วยให้เดินทางได้ แต่คือวิถีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ หากคุณกำลังมองหารถที่แสดงสไตล์ มีฟีเจอร์ครบและพร้อมสำหรับการเดินทางแบบยาวๆ บิกรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณอยากให้เราทำคลิปเปรียบเทียบบิกโมเดลนี้กับคู่แข่งเช่น Mercedes-Benz หรือ Rolls-Royce หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นออปชั่นสีวัสดุพิเศษ หรือตัวเลือกติดตั้งเฉพาะในตลาดอาเซียน บอกได้เลยครับผมจัดให้เต็มที่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Empire Auto Dive วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของความหรูหราที่เกินคำบรรยาย กับรถที่ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์แห่งสถานะและรสนิยม นี่คือ Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ที่สุดของยนตรกรรมที่รวมความเร็ว พลังและความสะดวกสบายของบ้านระดับซูเปอร์ลักชัวรี่เข้าไว้ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็น Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ทำให้คุณแทบหยุดหายใจเพราะมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็น รถบ้าน ทั่วไปแต่มันคือการันตีความใหม่ของคำว่าการเดินทาง Ferrari ได้นำจิตวิญญาณของซูเปอร์คาร์มาผสมเข้ากับมิติของมอเตอร์โฮมอย่างเหนือชั้น ทุกมุมของดีไซน์เปล่งประกายความเร็ว ความแรงและความสง่างามเหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ เส้นสายภายนอกของมันคือจุดที่ทำให้ทุกสายตาต้องหยุดมอง ตัวถังโลหะสีแดง Rosso Corsa อันเป็นเอกลักษณ์ของเฟอร์รารี่สะท้อนกับแสงไฟเหมือนเปลวเพลิงที่กำลังเต้นรำ ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวแฝงความดุดันแบบซุปเปอร์คาร์ผสมเข้ากับชุดกันชนทรงแอโรที่ช่วยให้แรงลมไหลผ่านอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกเส้นโค้งถูกออกแบบเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสง่างาม ไม่ใช่แค่ความสวยแต่ยังแฝงความฉลาดในงานวิศวกรรม ตัวรถถูกวางอยู่บนล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมลวดลาย multi-spoke ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale ด้านหลังมีชุดล้อคู่ Triple เอ เอ็กซ์ แอล ที่ให้ความมั่นคงสูงสุดระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวราบรื่นแม้จะอยู่บนทางครุขระไฟท้ายเลดทรงวงแหวนคู่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ที่ถูกออกแบบให้ลากยาวไปจนถึงขอบท้าย พร้อมเส้นไฟแดงที่พาดผ่านราวกับเส้นลม ขับเคลื่อนด้วยโครงสร้างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้ทั้งเบาและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ทุกครั้งที่คุณเปิดประตูด้านข้างด้วยระบบ Soft Close พร้อมบันไดไฟเลดสว่างไสวคุณจะได้ยินเสียงประตูปิดที่แน่น นุ่มและเต็มไปด้วยความมั่นใจ มันคือความรู้สึกที่เฟอร์รารี่เท่านั้นที่สร้างได้ ความแม่นยำในทุก detail ที่ออกแบบมาจนถึงระดับไมครอน ใต้ฝากระโปรง Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะมันถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ วี แปด Hybrid Turbo คู่ความจุ สี่จุดศูนย์ ลิตรพร้อมระบบ e-Hybrid ที่ให้พละกำลังมหาศาลกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า เก้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ แปด สปีด Dual Clutch ใหม่ล่าสุดสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วผิดธรรมชาติสำหรับรถขนาดมอเตอร์โฮมแบบนี้นี่ไม่ใช่แค่บ้านที่ขับได้แต่มันคือซูเปอร์คาร์ที่คุณอยู่ในนั้นได้จริง เสียงเครื่องยนต์ของมันไม่ใช่เสียงดังเพื่อเรียกความสนใจ แต่เป็นเสียงคำรามที่นุ่มลึกและทรงพลังผ่านท่อไอเสียไทเทเนียม Twin Flow พร้อมวาล์วปรับเสียงอัตโนมัติเวลาคุณออกจากอุโมงค์หรือทางหลวง เสียงนั้นจะสะท้อนเหมือนเสียงของวงออเคสตราที่บรรเลงอยู่ในสนามแข่ง ระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี เต็มรูปแบบจับคู่กับระบบควบคุมเสถียรภาพ Ferrari Dynamic Enhancer ทำให้การเข้าโค้งแม่นออกโค้งนิ่ง และมั่นใจได้แม้บนความเร็วสูงระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่มาจากเทคโนโลยีสนามแข่งทำให้หยุดได้อย่างมั่นใจทุกครั้ง แม้น้ำหนักรถจะมากแต่ทุกอย่างถูก balance อย่างสมบูรณ์แบบ พอเข้ามาด้านในคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า Luxury Motorhome ระดับ Ferrari เพราะนี่ไม่ใช่เพียงภายในรถแต่มันคือ ห้องสวีทเคลื่อนที่ เต็มรูปแบบภายในใช้การตกแต่งแบบ Italian craftsmanship ที่ลงรายละเอียดทุกตารางนิ้วตั้งแต่เบาะหนังอัลกันตาราแท้ที่ตัดเย็บด้วยมือเดินตะเข็บสีแดงแบบ Rosso Stitch ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ไปจนถึงพื้นไม้จริงเคลือบเงาแบบ Yacht Finish และผนังบุด้วยวัสดุ suede กันเสียงระดับสตูดิโอ ห้องโดยสารหลักตกแต่งด้วยโทน Black and Red ตัดกับไฟ Ambient Lighting รอบห้องที่ปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสีสามารถปรับอุณหภูมิสีให้เข้ากับอารมณ์การเดินทางได้อย่างลงตัว มีโซฟาแบบปรับไฟฟ้า recline ได้พร้อมระบบ massage ในตัวและจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วที่เลื่อนลงมาจากหลังคาโดยอัตโนมัติ เสียงรอบทิศทางจากระบบ Bose Diamond Series ให้คุณภาพเสียงเทียบเท่าโรงภาพยนตร์ระดับ IMAX ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบเครื่อง มีตู้เย็นสมาร์ทไมโครเวฟและเครื่องชงกาแฟ Ferrari Signature ในตัวส่วนห้องน้ำตกแต่งด้วยกระเบื้องมาร์เบิลแท้และฝักบัว rain shower พร้อมระบบกรองน้ำไอออน เพื่อให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสปาหรู ห้องนอนด้านท้ายมาพร้อมเตียง king size ที่ใช้ฟูก memory foam ระดับโรงแรมและเพดานกระจก Panoramic Roof ที่สามารถเปิดดูดาวในยามค่ำคืนได้ ในด้านเทคโนโลยี Ferrari จัดเต็มไม่ต่างจากซูเปอร์คาร์รุ่นเรือธงมีระบบ เอ ไอ Personal Assistant ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับสามารถปรับแสงเสียงและอุณหภูมิได้ตามอารมณ์ระบบนำทาง สาม ดี พร้อม Satellite Real Time Display แสดงภาพเส้นทางจริงผ่านหน้าจอ เอ อาร์ ด้านหน้าระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและโหมดจอดอัตโนมัติแบบ Smart Park Pro ที่ช่วยให้รถคันใหญ่คันนี้สามารถจอดได้เหมือนรถซีดานคันเล็กเทคโนโลยีทุกอย่างเชื่อมต่อกับ Ferrari Connect Cloud ให้คุณตรวจสอบข้อมูลรถพลังงานหรือควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องโดยสารผ่านสมาร์ทโฟนหรือ Voice Command ได้ทันที ในแง่ของการเดินทางระยะไกล Ferrari Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เป็นมอเตอร์โฮมที่ขับได้จริง ระบบการสะเทือนแบบถุงลมอัจฉริยะปรับระดับอัตโนมัติตามน้ำหนักสัมภาระและสภาพถนน พวงมาลัยมีระบบ Active Steering ช่วยให้การเลี้ยวง่ายแม้ในพื้นที่แคบ การขับในเมืองใหญ่ก็รู้สึกคล่องแคล่ว ในขณะที่การออกนอกเมืองความนิ่งของตัวรถและเสียงที่เงียบทำให้ผู้โดยสารแทบลืมไปเลยว่ากำลังเคลื่อนที่ ด้านความปลอดภัย เฟอร์รารี่ไม่เคยประนีประนอมมีทั้งระบบ เอ ดี เอ เอส ระดับ สี่ ที่ช่วยขับกึ่งอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนน Lane Keeping Assist Blind Spot Monitor และ